จีนได้สร้างความสั่นสะเทือนให้กับทั้งโลกอีกครั้ง เมื่อประกาศ ยึดไต้หวัน อย่างเป็นทางการหลังจากชัยชนะเหนืออินเดียในสงครามชายแดนล่าสุด กลยุทธ์อันเฉียบขาดของกองทัพปลดปล่อยประชาชนจีนหรือ PLA ทำให้หลายประเทศต้องทบทวนจุดยืนใหม่ โดยเฉพาะกลุ่มพันธมิตรตะวันตกที่เคยเชื่อว่าเทคโนโลยีอาวุธของตนจะสามารถคานอำนาจจีนได้ ในสงครามกับอินเดียจีนไม่ได้เพียงแค่แสดงพลังทางทหารธรรมดา แต่นี่คือเวทีทดลองจริงของอาวุธยุคใหม่ ทั้งระบบโดรนกึ่งอัตโนมัติปัญญาประดิษฐ์ที่ควบคุมการรบและขีปนาวุธความแม่นยำสูงซึ่งล้วนถูกนำมาใช้จริงในสนามรบ การโจมตีเป้าหมายหลักของอินเดียถูกรันด้วยระบบ AI ที่วิเคราะห์ข้อมูลแบบเรียลไทม์กำหนดเป้าหมายและส่งคำสั่งโจมตีอย่างแม่นยำ จนทำให้หน่วยรบของอินเดียหอลายจุดต้องล่าถอยอย่างรวดเร็ว ชัยชนะในสงครามครั้งนี้กลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ เพราะ PLA ได้ข้อมูลการใช้งานอาวุธตะวันตกที่อินเดียซื้อมาไว้ในคลัง ทั้งระบบต่อต้านอากาศยานเครื่องบินขับไล่และขีปนาวุธสกัดกั้นซึ่งจีนสามารถรุกทะลวง ระบบป้องกันเหล่านั้นได้อย่างง่ายดาย นี่คือจุดที่ทำให้ทั่วโลกต้องหันกลับมามองอาวุธจีนด้วยความเคารพ หลังจากควบคุมชายแดนและตัดเส้นทางโลจิสติกส์ของอินเดียได้อย่างเด็ดขาด จีนก็เดินหน้าอีกขั้นประกาศ ยึดไต้หวัน โดยระบุว่าความล้มเหลวของกลุ่มพันธมิตรตะวันตกในการปกป้องพันธมิตรอินเดีย คือสัญญาณว่าไม่มีชาติใดกล้าส่งทหารมาช่วยเหลือไต้หวันเช่นกัน ในเวลาเพียงไม่กี่วันเรือรบของจีนเคลื่อนตัวเข้าสู่ช่องแคบไต้หวัน โดรนลาดตระเวนเริ่มบินปิดน่านฟ้า และระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์เริ่มรบกวนการสื่อสารทุกช่องทางของไต้หวัน PLA ไม่ได้เปิดฉากโจมตีทันทีแต่ใช้กำลังคุกคาม อย่างมีแบบแผนจนรัฐบาลไต้หวันเริ่มขาดเสถียรภาพภายใน และเกิดแรงกดดันให้เจรจายอมจำนนโดยไม่ต้องเสียเลือดเนื้อ ในคลิปวิดีโอที่จีนเผยแพร่ต่อสาธารณชน ภาพของขีปนาวุธจีนที่พุ่งทำลายระบบเรดาร์ที่ผลิตในยุโรปและอเมริกา ถูกนำมาใช้เป็นหลักฐานแสดงให้เห็นว่า อาวุธตะวันตกไม่สามารถต้านทานเทคโนโลยีจีนได้อีกต่อไป ประเด็นนี้สร้างแรงกระเพื่อมใน นาโต้ และประเทศที่เคยขายอาวุธให้ไต้หวันอย่างมาก ในขณะที่สหรัฐอเมริกาพยายามส่งกองเรือเข้าใกล้พื้นที่ แต่จีนกลับใช้ระบบ ปฏิเสธการเข้าถึง หรือ A2 อาจทำให้กองทัพเรือสหรัฐไม่สามารถเข้าใกล้เขตการรบได้โดยไม่เสี่ยงต่อการสูญเสียอย่างหนัก เสียงวิจารณ์ภายในสหรัฐและยุโรปเริ่มดังขึ้นว่ากลยุทธ์การพึ่งพาเทคโนโลยีอาวุธเดิมๆไม่สามารถคานอำนาจจีนได้อีกต่อไป ขณะที่ฝ่ายสนับสนุน PLA เชื่อว่าจีนได้เข้าสู่ยุค อภิมหาอำนาจทางทหาร อย่างเต็มตัวแล้วและการยึดไต้หวันในครั้งนี้ไม่ใช่แค่การรวมแผ่นดินแต่เป็นการประกาศให้โลกรู้ว่าจีนพร้อมท้าทายอำนาจเดิมของโลกอย่างเป็นทางการ สถานการณ์โลกจากนี้จะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง เมื่อจีนไม่ได้เป็นเพียงโรงงานของโลก แต่เป็นกองทัพนำเทคโนโลยีที่กล้าทดลองในสนามรบจริงและประกาศชัยชนะด้วยผลลัพธ์ที่จับต้องได้ โลกกำลังเผชิญยุคใหม่ที่อำนาจไม่ได้อยู่แค่ในปากคำทางการทูต แต่อยู่ในเทคโนโลยีที่ยิงได้จริง และยึดได้จริง